chorkim Chess วันนี้เสนอตอน
และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆกันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่สนใจหมากรุกสากลวันนี้เรามาลุยกันต่อนะครับในการ
สวัสดีค่ะ
เล่นไต่อันดับเรตติ้งนะครับในเกมเร็ว ห้า นาทีนะครับ แล้วครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อ่าผู้เล่นท่านแรกนะครับ
ลุยกันเลย
จากประเทศอิสราเอลเดิน เอฟ สี่ นะครับเป็นรูป Bird Opening นะครับเราเดิน ดี ห้า นะครับควบคุม center ไว้ก่อนนะครับ อ่าลักษณะนี้เราก็ขึ้น Bishop นะครับ แล้วก็อ่า ซี หก แล้วกันนะครับเดินแบบ solid หน่อย
โอเค
อืมเขาเดินขึ้น ตั้งกระโจมนะครับทางด้าน ทางด้านอ่า queen side นี้นะครับ เราขึ้นตัวแล้วก็เปิดช่องให้บีบิชอปได้ถอยกลับมานะครับ ขึ้น queen นะครับ attack จุดอ่อน ที่ อี สาม นะครับ อันนี้เขาเดินมา attack เราถอยนะครับ ต่อไปเราเดิน ขึ้น bishop นะครับ แล้วเตรียมจะ castle นะครับ castle เขามีจุดอ่อนที่ อี สาม นะครับเรา มีโอกาสที่จะได้กินนะครับ เขาพยายามขยายตัวทางด้าน Queen Side เราเดิน เอ ห้า นะครับกันไว้ก่อน แล้วก็ต่อไปอาจจะเดิน อี ห้า ก็น่าสนใจนะครับหรือว่าเดินรุก
โอเค
เขาเดิน ขึ้นมาแบบนี้ ผมเดินอ่า ลุกที่นี่แล้วกันนะครับ เตรียมจะเดิน ดี ห้า นะ อ่า อี ห้า นะครับ เรามีโอกาสจะเดิน Bishop ซี ห้า แต่ระวังฝ่ายขาวอาจจะพยายามเดิน อ่าเราขึ้น Bishop นะครับมาสนับสนุนการเดิน อี ห้า นะครับพยายามจะ Challenge Center ของฝ่ายขาว แล้วก็ อ่า เขาเดิน Queen มา อี ห้า ได้หรือยังเอ่ย อี ห้า กินกินแลกกันนะครับ อ่าน่าจะได้นะครับ เราจะได้ pressure จุดอ่อน ที่ อี สาม นะครับ แล้วก็ยังมี pawn ที่ บี สาม ก็เป็นจุดอ่อนนะ หลังกิน อ่าขอเดิน แบบนี้เราจะได้ น่าจะได้ pawn ฟรีหรือเปล่าครับ แต่กินเขามีบิชอปมาไล่ มาไล่นะครับ เรามี ถ้า ซี ห้า เขากระโดด knight มาลงที่ บี ห้า นะครับ อ่า ยังไงดีเอ่ย ลองเล่นแบบนี้นะครับ กินเปิดลาย แล้วก็เดี๋ยวเอา ลองเอา rook มากดที่ลายนี้นะครับ นี่นะครับ queen เขาอยู่ในตาพิน
เยี่ยม
แต่ว่าในอ่าบิชอปเรา hang อยู่นะครับ อาจมีโอกาสที่จะถอยมา battery กับ queen attack queen อ่ะ king ขาวก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เรามี knight กระโดดมาที่ อี สี่ ได้นะครับ ก็เป็นแต้มที่น่าสนใจ อ่าเขาถอยไปก่อนนะ กระโดดไปก่อนแล้วกันนะครับ แต้มนี้ เพราะว่าเขามีโอกาส อ่า เราถอยบิชอปนะครับ ต้องระวังเขามี battery attack เราที่ จี เจ็ด เหมือนกันนะครับ
โอ
แล้วก็ knight เขาก็ยืน มีโอกาสจะค่อม rook เราได้ถ้าเราเดิน เอฟ หก อ่าเขามีโอกาสจะเอาบิชอปกินนะครับ แล้วก็ battery queen ทีนี้เราต้องระวังนะครับ อาจจะต้องเอาบิชอปกลับไป อ่า อ่าทีนี้เราลองโจมตีครับ แล้วก็ attack bishop แล้วก็เอาไปแลกนะครับ ตัว defense ของฝ่ายขาว แลกกินนะครับ ทีนี้ผมจะต้องเอา rook มาที่ อี แปด นะครับ เผื่อมี tactic อ่า นี่นะครับ เข้ามา attack เราเช็คก่อนละกันนะครับ
เช็คซะเลย
เช็คแล้วก็กันไว้ก่อน ทีนี้เขามีจุดอ่อนที่ อี สาม ครับ ที่เป็นรองระยะยาวนะครับ นี่นะครับ เขาพยายามจะแบตเตอรี่ เอา knight ไปค่อมไล่ไว้ก่อนนะครับ อ่า รุกช่วย defend ในแล้วก็ มีโอกาสจะใช้ไฟล์ D นี่นะครับ
เจ๋ง
บิชอปเขาอันตรายทีเดียวนะครับ อืม อาจจะต้องต่อ queen ออก ทีนี้เขา หมุน knight มาตานี้ ไม่แน่ใจว่า จะทำอะไรนะ
ไอเดียคืออะไร
ผมคิดว่าตาเดิมนั้นยืนดีอยู่แล้วนะครับ อ่าอย่างนี้เรา แลก knight ดีกว่านะครับ แล้วก็ เล่น endgame ที่เป็น ที่เขาเป็นรองเพราะว่าเขามี weak pawn นะครับ ที่ บี สาม แล้วก็ ที่ อี สาม อ่าเขาไม่แลกนะครับ ไม่แลก ทีนี้เราเอาบิชอปไปนะครับ ต่อบิชอปตัวแรงนะครับ ตอนนี้ อ่า อ้าวแลกกันไปแล้วนะครับ เอาตอนนี้ตาเราเดินแล้วครับ โอ้โห ไม่ทันจะดูเลย โอเค แล้วก็ อ่า ยังไงดีเอ่ย pressure pressure นะครับ ผ่อนที่ อี สาม นะครับ เรา king เราค่อนข้างจะ safe นะครับ แล้วก็ light square เขาก็ไม่ได้ทำอะไร light square นี่นะครับ กินกินนะครับ ได้ free pawn นะครับ แล้วก็ ทีนี้ เช็คนะครับ แล้วก็ ขึ้น rook นักก่อนนะครับ มี pawn ฟรีให้กินนะครับ อ่า ก็แลกกันนะครับ อ่า เขายังไม่แลกด้วยนะครับ เวลาเราเหลือเยอะนะครับ แต่ว่า กันนะครับ ไม่ให้เขามีโต้นะครับ อ่า <laughs> เขาเดินควีนมาให้กินเลยทีนี้
โอ้ รันทด
อ่า แล้วก็เช็คนะครับ โอเค ชนะไปนะครับ เกมแรกนะครับ อ่า ทีนี้เราไปต่อเกมที่สองนะครับ
อ้าว ยังต้องสู้กันต่อไป
ได้เป็นขาวบ้างนะครับ เดิน อี สี่ เขารับด้วย Pirc Defense นะครับ เราขึ้น Knight ซี สาม ตอนนี้ <laughs> เสียงถุงพลาสติกนี่คือแมวที่บ้านนะครับ เขา <laughs> เขา เอ่อ เขาไม่ชอบให้อัดคลิปนะครับ เวลาอัดก็จะก่อกวนนิดนึงนะครับ <laughs> เออ โอเคนะครับ <laughs> อ่า อันนี้เป็นรูปอะไรเนี่ย ผมงงเลยนะครับ อ่า น่าจะเป็นคล้ายๆฮิปโปนะครับ แต่ว่าเขาขึ้นควีนที่ ซี เจ็ด อ่า เรายังไม่เปิดหน้านะครับ เรายังไม่ castle นะครับ นี่นะครับ เราขยายตัว king size แล้วก็ดูว่าเขากล้าที่จะ castle ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ครับ อ่ะ เขาเดินมาอย่างนี้กินนะครับ กินแล้วก็อ่าเรา castle เลยนะครับ ทีนี้เขาเข้าฝั่งนี้ก็ไม่ดีนะครับ เขาควรจะเข้าฝั่งนี้ ทีนี้เขาเข้าก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจับกินสองอยู่นะครับ ถ้าเขา castle พอที่ เอช หก ก็จะฟรีนะครับ
จัดว่าจ๊าบ
อ่า อ่า เขาเดินไล่บิชอปถอยนะครับแบบนี้ อืม เขาพยายามจะเอา knight มาลงที่ เอฟ สี่ นะครับ อ่า เรายืน defense ล่วงหน้านะครับ อ่า ขึ้นตานี้นะครับ โอ้ แต่เขาอาจจะเดิน อี ห้า ได้ เป็นแต้มที่น่าสนใจนะครับ อ่า แล้วก็ เขายังมา เอฟ สี่ ไม่ได้นะครับ อ่า นะครับ ผมเดิน ออกจากตากด ตานี้นะครับ เขาจะเดินอะไรเอ่ย อี ห้า เอา knight มากันตำแหน่ง เอฟ สี่ ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ defense pawn ที่ ดี สี่ ด้วย แล้วก็เราอาจจะ ซี สาม นะครับ แม้แต่ เอช สี่ ในอนาคตก็เป็นไปได้นะ หมากดำค่อนข้างจะ มีสเปซน้อยนะครับ แล้วก็เราควบคุม center ได้อย่างดีนะครับ อีกอย่างนะครับบิชอปที่ ซี แปด ยัง ไม่ได้ขึ้น อ่าได้ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ รู้แล้วว่าต้องทำยังไง อ่า ทีนี้เราทำยังไงดีเอ่ย นึกถึงแต้ม ลองแบบนี้ดูนะครับ ถ้าเขาทิ่มเราถอยบิชอปนะครับ ก็จะไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ เพราะว่า เขาเปลี่ยนเปลี่ยนตำแหน่งรุกอีกแล้วนะครับ กิน อ่ะลองแบบนี้ดูนะครับ เพราะว่า เขาโดนพินอยู่นะครับ เขาต้องเอาควีนกิน อ่าควีนกิน ควีนกิน ถ้าเรากินนะครับ แต่ผมยังไม่อยากแลกด้วยนะ อ่าเราลองเดินในขึ้นไป ตาไหนดี อย่างนี้แล้วกันนะครับ มีโอกาสที่ เอฟ สี่ นะครับ ถ้าเขา อี ห้า เรามีใน เอฟ ห้า ยืนกดดัน
เจ๋ง
ลุกที่ เอ แปด ยังไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วก็ <laughs> เขาเดินลุกตัวนี้อีกแล้วนะครับ เออเขา ทีนี้ผมเดิน เอฟ สี่ ได้หรือยัง น่าจะได้นะครับเดิน เอฟ สี่ ก็น่าจะบังคับให้เขาเดิน นะครับ ทีนี้เราเอาในกิน เขามีแต้มค่อมนะครับ ผมมีกินไหน เขากินไหน ตัวนี้ไล่ควีนผมมีเช็คนะครับ โอ้เหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับ
ไม่นะ
อ่าลองแบบนี้ดูนะครับ เวลาเหลือน้อยนะครับ อ่าเรามีจังหวะ Attack ที่ เอฟ เจ็ด ก่อน เขายังไม่มีเวลา อ่าค่อมเรานะครับ เรามี Attack ที่ เอฟ เจ็ด อ่า ทีนี้ผม ลองถอย ถอยในมานี่นะครับ อืม อืมในเขาเข้ามา กินเลยก็ได้ครับ กินเลย อ่าทีนี้เรามี จี ห้า นะครับ เปิดตำแหน่งหน้าคิงดำนะครับ เขามี Bishop Defense อยู่ตัวเดียว นี่ครับ ต้องรีบทำแล้วนะครับ
บุกไปเลย บุกบุกบุก
อ่า โอ้ ผมพลาดละ ไปถอย knight ตอนนี้เขามีบิชอปแท่งไว้นะครับ อ่า เรา defend ไว้ก่อนนะครับ เขา attack ที่ บี สาม อืม นี่นะครับมาแล้ว กินด้วย king นะครับ เพราะว่า queen ต้อง defend pawn ไว้ด้วยนะครับ อ่าเขายังไม่กินนะครับ เรา pre-move ไว้ก่อนนะครับ เดิน เขาไม่กินครับ ไม่กินเราก็กินครับ อืมเขาพยายามจะกินได้เป็น pawn ซ้อนนะครับ
กินแลกไปเลย
อ่า ทีนี้ pawn ที่ เอช ห้า นี่ฟรีนะครับ แต่ว่าอาจจะต้อง defend ตานี้ไว้ก่อน กินเขามี bishop bishop เขาก็อาจจะมาช่วยกลับมา defend ได้นี่นะครับ อ่าเขาถอยไปแบบนี้เราได้จังหวะกินนะครับ เขามีเปิด ได้นะครับ โอเค อ่าเวลาเขาหมดพอดี